แน่นอนนี่
ว้าวว้าวว้าว
เรื่องจะมี
กุ้งแช่น้ำปลา เมนูเยอะแยะเลยนะ บำรุงดีแท้
มึง กูติดแซวมึง
มีความสุขมากครับ
สีขาวอ่ะผมจำบ่ผิด
สกวรุ่น 78 6/1 นะครับ พอดีเพื่อนสำราญนะครับ มาจาก
สูบ่ได้
ดูไบนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ตากใบหรืออะไรเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่
นะครับ มานะครับ ปีละครั้งนะมาเจอกัน
อยู่แคแบะครับ อยู่แคแบะ
อะไรนะ
แคแบะ
สีชมพูกับสีฟ้า
บ้านแคแบะ
กัน แล้วทีนี้
อำเภอ
อาจารย์
ตากใบ
ไอ้เขาเรียกอะไร
ตากใบ
อำเภอตากใบนะครับ
แต่ตอนนี้ไปอยู่ เจ๊บุญ
แต่ทีนี้อาจารย์
แล้วก็อยู่
อย่างนี้อยากออกทีวี
พวก
ไปโรงเรียนมัน
ไปกินเหล้า
โรงเรียนมัน
อาจารย์ว่า
นะครับ เพื่อนๆนะครับ มาพบปะกัน
เอาไปสอน
ปีละครั้งสองครั้งได้เจอกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ มีความสุขมาก
บอกแกอยู่มูโนะ มูโนะ มูโนะ
ใช้เวลาเรียนมา
นะครับ บูโนะนะครับ บูโนะ บูโนะ
ว่างมาป้องดี
แล้วก็เพื่อนต้อม เพื่อนปิ๋ม
มูโนะ
นะครับ เพื่อนศิลป์
เรื่องจริง
เพื่อนเอ เอ้ย เพื่อนเอ เพื่อนก้อย
เห็นหน่อยเรียนกันอยู่
แม่มึง
เพื่อนเอ เพื่อนปุ๋ย
ไปถามมัน มันก็พาไปกินครับ
มีความสุขมากนะครับ
พาไปกินครับ กินข้าวกับ
แฮปปี้มากนะครับ เนี่ย
กินข้าวกับผู้
รุ่นนี้ 50 อัพทั้งนั้นนะ 51 52 นะครับ มีลูก บางคนก็จะได้ลูกเขยลูกสะใภ้แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความสุขกันนะครับ
เฮาผู้หนึ่งเด้อ เมียบ่มานำ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเมียเฮาอายุหลายกว่า
แฮปปี้
เขากันบ่ได้
อ้าวเหรอ
เฮาเลยโสดตลอด เวลาเฮามานี่
ก็เมียเขากันเหรอไง
เฒ่าก็ซ่าง แต่ว่าเก่ง
เสี่ยกุยนะครับ
เมียเขาเป็นอมตะ พอได้กินเด็ก
แฟนเขาเป็นน้องเขา 5 ปีดิ
ไม่ก็ช่าง แต่ว่าเราถือว่า
ผมพูดคุยกันแล้วผมแฮปปี้มาก
ก็เป็นพวกมึง
เพื่อนๆมาพบปะกันนะครับ ถ้าเขาพูดก็เป็นวัยรุ่นยุค 90 นะครับ รุ่นนี้นะครับ
แต่ก่อนมาคุย
ตอนนี้นะครับ กำลังเข้าเทรนอยู่นะครับ คุณสำราญนะครับ สำราญ วงศ์บรรณานะครับ
กูโปลิซง อยู่มูโนะ มูโนะ มูโนะ
มูโนะนะครับ
เออ
สุดยอดครับ มีความสุข มีความสุข
เอาเลยเพื่อน จับเลย
อาจจะน้อยนิด แต่ว่าก็มีความสุขนะครับ ก็อยู่ที่ความสุขนะครับ
ก่อนจะไปเครียดไง
เมนูก็หลากหลายนะครับ อาหารการกินเยอะแยะนะครับ ร้านบุ๋มแจ่วฮ้อนนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ
มันหัวแบบบ่ได้
เพื่อนก้อยนี่ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับคนสวย แต่สมัยแต่ก่อนนะครับ
แต่ตรงนี่หุ่น
แต่ก้อยไม่มีแฟนก่อนเนี่ยเสร็จผมแล้วนะครับ
เอ๊ยังถีบมาอยู่แล้ว
เกือบจีบแล้ว
เอ๊ยังถีบมาอยู่แล้วฮะ
ความสุข
ร้านใคร
หมวดโต้งนะครับ
ของเราว่ามีการจะเลือก
พอ รพสตน้ำเกลี้ยง
สินน่ะเขาอวบได้สมัยเรียนตอนนี้เขาผอมใช่ไหม
เออไม่ใช่
ทนายเอ๊ะนะเป็นทนายนะครับ
เออ
ผู้ชาย
ตอนนั้นเขาผอมแต่ตอนนี้
ที่ผมอาจจะเยอะหน่อย
อันนั้นด้วย
สุขใจนะครับ สุขใจ
เมาเนี่ย
เอา
ไปเลยไป
เศร้าเว้า
อย่างจริงๆเศร้าไอ้ไว้มันเหมือน
อย่ามาเว้าเรื่องตำแหน่งกับหยังกับหมู่กับพวก เออ
มันไม่มีอะไรมันแบบ
เราอยู่สุขแน่แค่นี้ว่าราชการ ไม่ใช่มันอยู่กรุงเทพ
มีสุขจังเลยครับ
เขาบอกว่าหามาไกล
เห็นเพื่อนๆพบปะกันพูดคุยกันนะ
เออบอกอยู่
มีแต่ผู้สิได้ลูกเคยลูกไผ่ล่ะครับจังหน่อย
หมาอยู่
มันก็มีมันออกมาอย่างนี้เขาบอกว่าเออเราออกมาแล้ว
มันกลายเป็นเรื่องจริงแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นถามก่อนมีใคร
สุขครับ
อ่านกวีเหมือนกัน
เดี๋ยวพูดนู่นพูดนี่
ก็อ่านสุดท้าย
หยอกกันเย้ากัน
บอไม่นานที่ตายบอ
6/1สกว SKW รุ่น 78 ครับ มีสุขมากครับ
ปุ๋ยเป็นทางการมาตลอดนะปุ๋ยทางการมาตลอดบอบบี้ว่า ลบไปเลย
ไม่แต่ว่าเรื่องนี้เรารู้เข้ากัน
ถ้าไปเผยแพร่ในไลน์กลุ่มนะ
ไม่
มีการพูด
ไม่แต่ว่าเรื่องที่จริงเข้าหัวมูไม่จังไหนเขาก็จะคุยก่อนเวลา เขาสินัดอีหยังผู้ใดหรือยังไงเขาจะพยายามคุยก่อนสมมติว่าปีใหม่ที่ว่าแต่ก่อนมันเคยมีปีที่
นัดกันละ happy happy มากครับ
พอปีที่แล้วมันเรียนกัน
อายุก็เยอะกันละ
เนาะ
ใช่
50 บวกทั้งนั้นนะครับ50 plus
เออ อยาก
มีความสุขครับมีความสุข
เวลากูคุย มึงอยากตอบมาฟังกูแน่บอมึงต้องมาตอบเลยว่าอันนี้กันแน่ครับเพราะว่าเดี๋ยวบอบบี้มันจะมายาว ขอความมันจะหาย
งานคนเรา
เอา เราพูดประมาณนั้นว่าบางทีเพื่อนมาเจอแบบ
กำลังคุยกัน
จะไม่อยากอ่านเลยไงแต่ว่าเข้าว่า มึง
เอาไปนี่
เดี๋ยวเราพูดสุดยอดมันดูเลยสิพยายาม
แสดงว่ามึงเจอปัญหา
ท่านสท
เดี๋ยวต้องกู
ก็บ่อยากบอกนะครับเนาะ
กูสิสกัดมันสักหน่อย
เพื่อน
บอกูไม่ได้มีอย่าง
เพราะว่ากูสิได้บอกว่า
เกียรติศักดิ์ริมวิวัฒน์ใช่ไหมฮะ
กูก็สิว่าเพราะว่ากูกับเขาก็อยากมึงเขียนเลย
อย่า
บอเดี๋ยวเขาจะโกรธ
ไม่โกรธหรอกเพียงแต่ว่า คือให้มันเป็น
สั้น
นี่ก็เป็นทนาย
สั้นกับคำรักเข้ากับสิว่า
ก็เป็นเพื่อนกัน
ก็ เพราะว่าเนี่ย
สนุกสนุกสนุก
มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าไอ้ด้านผู้ไกลเคยมาถามว่า บางที่เขาเป็นซึมเศร้าไหมก็ เคยมีลักษณะว่า เขามันว่า
มันเป็นคน
อะไรก็พูดเองแล้วตอบเอง
วันนี้ ไม่ใช่ถ้ามีเพื่อนคิดแบบนี้ดิ มันอาจจะเป็นเหมือนกับที่เรา
มาหัวหน้า
โอ้ย
โทษกับหัวหน้าเนาะ
เพื่อนแกะมาแล้วครับเพื่อนแกะ สวัสดีครับ เพื่อนแกะครับ
อันนี้
ตรงศักดิ์นำวงครับ
จ้าจ้าจ้า
เอาเก้าอี้มาอีกตัวหนึ่ง
มันไปทำใจอยู่โดนเผาเมื่อกี้ไป
น้ำเปล่า
มันโดนช็อตยาวนะไม่มีไม่ได้เลยลูกของเอง
มันโดนสอบ
มันขาย
ตรงศักดิ์นำวงครับเพื่อนแกะครับ วิ่งมาพอดีมี ก็อย่างเงี้ยแหละครับ อายุเยอะก็ดูแลครอบครัวดูแลก็ค่อยๆทยอยมา
เวลามูเขาจะเป็นเหมือนจับอยู่ประมาณเขาสี่
เราอ่านเรารู้อยู่แต่ว่าตอบมันอีกแบบนึง
แต่
โอ้สนุกกันมากครับ
แต่เขาบอกคุณโตได้ว่า ภาวะที่เกิดขึ้นตอนนี้
จะลองด้วยนะ
เขาไม่เคยบอกเลยเนี่ย เขาว่าเขาจะออกจากกลุ่ม
เอาจน พอต้นนี้ก็เป็นต้นนี้ก็เป็นเรื่องสนุกกัน พ่อซักเล่นไล่เดียวมาเลย
ไม่รู้ดิมันเรียนได้สิเลย
หัวหลานได้หน่อยเนาะ
อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้าน อย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านบ่ดี
จากที่อยากหูจำนวนแค่น่ะนี่ว่า มันจะได้หาร้านได้ถูกบ้างหรือมีการนำจิ้มอย่างได้ถูกเขาก็บริวารกันต่อนะ แต่ว่า
เออ
พี่แกกินข้าวไหม
มาเลย
แน่นอนแน่นอนเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
เรื่องจะมี
กุ้งแช่น้ำปลา เมนูเยอะแยะเลยนะ บำรุงดีแท้
นัทพลคำวงสมใจ
ตอนนี้กำลังไล่ ลำดับ1 2 3 4 5คือใครมั่งนะครับ ธนชาติวันทวีนะครับ
เดี๋ยวเอ๊ะประกาศมั้งเอ๊ะประกาศมั้งเอ๊ะประกาศมั้ง
ผู้ใดว่าเป็นนะไอ้เรื่องว่ามึงมีมูลคน
หาแอนดี้บอกบ๊อบบี้
ไม่
ใช่ไหมบี้ใช่ไหม
โยธี
เลขที่ห้านี่
บอกโยที่มังหน้า ไม่ใช่ใช่เป็นห้องสาม
เบอร์นี้ไม่ได้บ๊อบบี้
ไม่ได้เกี่ยว ไอ้จะอะไรไอ้กี่เนาะ
เดี๋ยวเอ๊ะเอาเลยกี่ที่ละคนเอาเลยกี่ที่ละคน
ไม่โทรมาก่อนเลย
สุขมากครับ
โอ้ไปเรื่อย
ได้พูดถึงกันอย่างนี้ก็มีความสุขมากนะครับมีความสุขมาก
แล้วมาอยู่มหา
ไม่นัทพลคำวงเลขที่3สมใจทองสูงเลขที่4
ไปสองโมงติดเบอร์นี้แล้วนะโยธี
โยธี
โยธี
อยู่ที่63
หกแค่หกปี้
แต่เราทำปฏิบัติ
มันสิมาจากมันสิมาจาก
สุทธิพงษ์ทองสุ
ไอ้
เออสุทธิพงษ์
ไม่มันจะมาจากต้น
ชาวลิตชู
เรา
กิน
เราอยู่62
ใต้แล้วพวกเราใต้แล้ว
ประมาณนั้น มึงยังจำได้อยู่รอดใต้แล้ว
ใต้แล้ว
ชาวลิตชูกิน
ใต้แล้วพอดี
โป้ง
ไม่โป้ง
โป้งเลข
ไม่เลขที่สามผ่านไปแล้ว มันมีชาวลิตชูกินแล้วก็มีอย่างนะมีบัก
สำราญส่งกิน
บอบอสำราญลงมานานมันอยู่ท้ายๆเลย
สำราญส่งกิน
กูมาล้างเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูมาล้างเพื่อนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้เพื่อนกูมาล้างเพื่อนเออกู
สำนักโรงงานน่ะคอยย้ายมานะ
มันไม่ได้มี
เออไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนไม่ได้ย้ายออกจากสตรี
ใช่เขาเอาจอบไปไล่ตีครูโรงเรียนสตรี
ดับเสียมดับเสียม
ดับเสียมดับเสียม
ใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนเธอเอาจอบไปไล่ตีครูเกษตรสตรีใช่ไหมเธอโดนไล่ออกมาอยู่2 วันใช่ไหม
ใช่
เออ
โอ้ยเป็น story เป็น story
เมน
บาปเลยแล้วมันเป็นครูใช่ไหม
ดับเสียมดับเสียม
เพื่อน
ไม่อยู่อยู่
เพื่อนพอเป็นครูแล้วบาปตามสนองไหม
สุขๆครับ
เอาเลขที่เราไปเอ
พวกครู
ครัวลุงต่ายโดยนายกระต่ายได้มาพบปะกับเพื่อนๆนะครับ
เพราะมันรู้ทัน
เอเอาเลขที่เราไปเอ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
บอกอย่ามั่ว
ตอนที่เพื่อนย้ายมาเนาะ
อย่ามั่ว
เดี๋ยวฟังกูก่อน
เออได้
ให้ฟังทีละคนนิด
รู้จักไอ้ระยะดวงสีไหม
ไอ้เงียบก่อน
กูเดียวบอกไปยังมากูเดียว
มันเป็นพอออก
ระยะดูสิอ๋อมันอยู่6/4นี่
6/2
สอง
สองระยะ
อย่างนะ
สำนักย้ายมาเทอมสอง
ยังไม่เจอแต่ก็อยู่ให้ยังดูกันแล้ว
ใครตายอ่ะ
ไอ้ระยะดวงสีมันตาย
เอามันตายแล้วเหรอ
ของพวกมันตายแล้วตายแล้วมาถามหามึงอยู่
อะไรนะ
บอกยาก
อุบัติเหตุอุบัติเหตุ อุบัติเหตุอุบัติเหตุ ให้ลูกขับ ให้ลูกขับ
มันเป็นข้อสูงเลยเหรอ
อ๋อ
ลูกชายมันพา
เป็นคู่แต่เป็นข้อสอง
พอมาคืนมาพอมาคืนมาปุ๊บ
เป็นมอง
มันมาของของเขา
ให้ลูกขับรถ ให้ลูกขับรถ
กูหูรู้สิงมือรู้สิไป
ไอ้อันน่ะมาเบิ่งมันเขาจำได้แต่ชื่อ
ระยะระยะ
มาขออีกมาขอมันเลยเรียกว่าผู้อย่าง
ลองสอง
ตอนไปเลือกตั้งตอนปี47ที่เป็นเลือกตั้งมันเห็นกับก่อนไหน
เออมัน
ไม่ได้ปอดมันเป็นข้อสูงเป็นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันเป็นข้อสูงอ่ะ
โอ้สู
เออสารนี่
ตอนเลือกตั้งปี47มันเป็นคนเห็นสปอร์ตไอ้กู
เออ
กูยังกี่เสียยังเราตรงเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ตอนนี้กูกูนี่กูมีสอง
ไม่เขา
ไม่ได้พอแต่กู
เอ๊ะเอ๊ะช่วงตอนนั้นเขาเรียนเนี่ยเขาก็อยู่โปงลางไม่ใช่ป่ะ
สองสอง
ระยับ ใช่ไหม
บ่ได้อยู่โบราณ
อ๋อไม่ใช่
แต่มันเป็นศิลปิน
เออศิลปินศิลปิน
แอวดีมันยังจนไอ้ก้อยตีนมันนี่
นะครับ ก็รำลึกถึงเพื่อนๆกันนะครับ คิดถึงกัน
มาตีก็ตูนนี่
ตอนนี้รุ่นนี้50พลัสนะครับ50บวก
ซึ่งของแต่มันของนี้
51 52 53แล้วนะครับ
เขาบอกว่า
เอ๊ะ
อะไร
แฟนระยะนี่เป็นไอออฟ6/4ถูกต้องไหม
ออกใส่ดิ
ไอออฟมันคือผู้หญิงที่เป็นนักบาสที่เป็น
ตอนนี้เขาเป็นพยาบาลไม่ใช่ป่ะ
รู้จักเอ๋นะ
คนละออกอีน้องเรนทอม
เออหน้าแฟนระยะ
อ๋อนั่นเลยไหมผมก็บางครั้งผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
มันมีสองซีออกกูเล่น
ออฟเป็นนักบาส
จำบอกเอาคนนึงไหนอยู่
ออกของกู
เออ
สุขมากครับ มีความสุขมีความสุขจริง
เข้าโตโมอยากโมหนุ่มโมโตเข้า
เขาจะว่าตีเขาว่ารอดแรกมาเลยสตี
ไม่มาเขาก็อยู่
ๆเพื่อนนก นก สวัสดีค่ะ
ไม่มีการย้ายเข้า
ถูกใช่ไหมปิ๋มใช่ไหมเอ้ย
ถ้าไม่มีการย้ายออกมันไม่มีการย้ายเข้า
มึงเองน่ะมึงจะหน้าพิจารณาตัวเองมึงบ่พิจารณาเจ้าของ
นกกินอย่างนี้แหละนกนั่นนะ
นกเขากินเหล้า
กินเหล้าเมาพับเราไม่น่าเป็นลูกสกวรักกันครับรักกัน
พวกคุณโดมเลย
เพื่อนโต้ง เพื่อนตีสำราญเพื่อนแก่
อย่างไหน
เพื่อนปิ๋มเพื่อนนัฐการนะครับศิลป์
ดอบอบอ
เพื่อนเอ
ว่าแต่กี้ห้าสั่น
เพื่อนเอ
เดี๋ยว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 
ใครสั่นๆเดี๋ยวใครสั่น
หัวหน้าเขาก็เยี่ยนสตี้นะมึงเยี่ยนสตี้มสี่ตั้งแต่
งดงามเสมอครับ SKW
ว่าตอนนี้อยู่ใส่
ครับก็วันนี้ก็เป็นการรวมพลกับเพื่อนๆตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ ก็ได้พบปะกันเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมนี้ก็มีเพื่อนมาจากตากใบนะครับ มาไกลครับกลับบ้านปีละครั้งนะครับ ก็จะเจอเพื่อนๆที่มาก็อยู่ที่อยู่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็จะร่วมกันเรื่อยๆตามเทศกาลต่างๆนะครับไม่ว่าปีใหม่สงกรานต์อะไรเงี้ยถ้าใครมานะครับ มาบ้านก็จะเจอเพื่อนเจออะไรก็รวมๆกันนะครับ กลุ่มก้อนนะครับ รวมพลคนทับหนึ่ง SKW 78 นะครับ มีความสุขกันทุกคนนะครับ เพื่อนคุยกันจ้อแจ้จ้อแจ้แต่ก็ กินไปด้วย พูดถึงความหลัง ตอนเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็สนุกสนุกนะฮะ ไม่คิดว่า จะได้มาพูดกันอย่างนี้ แต่ก่อนก็ว่า เอ๊ะ ทำไมพูด คนพูดเรื่องเก่าก็เป็นคนแก่อะไรประมาณนั้น <laughs> แต่ว่าก็สนุกสนานนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าก็เป็นรุ่นใหญ่ใกล้จะไปเกษียณแล้ว นะครับ เหลืออีก 5-6 ปีนะครับ ก็ใกล้ๆแล้ว แต่ก็สนุกสนานกันอยู่ เห็นเพื่อนอยู่กันอย่างนี้ก็มีความสุข รวมๆกันได้ก็ เป็นสิ่งที่ดี หายากนะครับ เหลือน้อยครับตอนนี้ ส่วนมากก็ไปทำงานกันที่อื่นที่อยู่ ที่ศรีสะเกษนี่ก็อยู่กัน ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็ ไปทำที่อื่นกัน ที่อยู่นี่ก็ รับราชการเป็นส่วนมาก ขอบคุณครับ